Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kito ma update. Ha, update วันก่อน ถ่ายไว้วันที่ 22 วันนี้วันที่ 25 เรามาอัปเดต นี่ดู มาดู เริ่มออกรากแล้ว เริ่มออกรากแล้วทุเรียน ทุเรียนเริ่มออกรากแล้ว มาดูข้าวโพด ข้าวโพด นี่ 4 วัน โอ้ สวย สวยมาก บางต้นจะใหญ่ บางต้นไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยกันตอนเย็นวันนี้ นี่ คอยดู สวย นี่ คอยดู ข้าวโพด ข้าวโพด นี่มาดูลำไย ลำไย ลำไยคิดตัน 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 เรามาอัปเดตทุก 2 วัน นี่ข้าวโพด ไว้ให้มันโต ไว้ให้มันโต จะได้กินแล้ว แล้วค่อยคอมเมนต์มานะ ถ้าได้กินแล้ว เดี๋ยวคอมเมนต์มาว่า วันนี้วันที่ 25 เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเราจะมาอัปเดตวันที่ 27 วันที่ 27 นะ วันที่ 27 เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต 2 วันครั้งหนึ่ง โอเคนะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.